ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่า G-เหลี่ยมมันแพ้ใน episode ที่ 72 เนี่ย จากผลงาน What If ของช่อง Skibidi Boom นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่อง What If ที่ทำแอนิเมชันได้ค่อนข้างคล้ายกับต้นฉบับเลยนะอ่ะเรามาดูกันถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันไม่เหมือนกับต้นฉบับเนี่ย มันจะโกลาหลขนาดไหน ไปดู นี่ไอดีเทนเนอร์ไง เดี๋ยวจักเกอร์นอตจะมาช่วย อันนี้ยังตามต้นฉบับอยู่นะ แล้วเดี๋ยวสามพี่น้องก็จะมาด้วย ถ้ายังตามต้นฉบับอยู่ <laughs> นี่ไม่ต้องถึงมือสามพี่น้องไททันแล้วละมั้ง เอาพี่ยืนให้เขาซัด พี่ G-เหลี่ยมพี่ยืนให้เขาซัด <laughs> ซัดเสร็จบินหนี ไอ้จักเกอร์นอตมันเลวจริงๆพี่ลองมา พี่สามมา แกไม่รอดแน่ <laughs> อนาถโคตรๆอันนี้พี่ใหญ่ยังเป็นมือแบบไอ้นี่อยู่นะ แขนยังเป็น อะไรนั่นอยู่ อ้าว จบอ่ะแล้วถ้าเกิด G-เหลี่ยมมันตายตั้งแต่ episode ที่57เลยล่ะ เป็นยังไง ยังไม่ต้องถึง episode 72นี่ตายตั้งแต่เจอพี่ใหญ่ร่างอัปเกรดเนี่ย จะเป็นยังไง ตอนนี้พี่รองมันยังถูกปรสิต สิงอยู่เลย โอ้ จีเหลี่ยม สภาพนี้นะกลับบ้านไปเลี้ยงลูกนะ ไม่น่ามาสู้ต่อแล้วนะ อ้าวพี่โอโอเคพี่โอมีแมนยังไหวอยู่ โอ้ <laughs> พี่ใหญ่บินแบบ จุ้ม <laughs> ทำไมพี่ใหญ่บินกัน อ๋อเอาดาบปักหัวเหรอ Oh God Oh my God <laughs> G-เหลี่ยมบอกอ๋อฝากลูกเมียค่ะด้วย แล้วใน episode ที่57ถ้าเกิดว่าพี่สามมาแทนพี่ใหญ่ มันจะเกิดอะไรขึ้น พี่รองมันกำลังคลุ้มคลั่งเลยตอนนี้ มากำลังคลุ้มคลั่ง ต้องให้คนมาจัดการมัน พี่สามครับ ทำไมพี่สามมันดูตัวใหญ่จังวะ นี่คือการยิงแบบไม่มีเลเซอร์อะไรออกมาเลยนะ <laughs> เอา อู้ อู้แขนขาด <laughs> บ้านี่มันไม่ใช่การช่วยเหลือพี่รองแล้ว <laughs> จะฆ่ากันแล้ว พอมาดูอีกทีหนึ่งอ๋อพี่แกเหมือนหั่นไอตัว ปรสิตออกไปนะ แม่นขนาดนั้นเลยพี่สาม <laughs> ไม่ต้องถึงมือไวฟูทีวีวูแมน แม่มาแต่แรกก็จบแล้ว แต่เสียแขนไปข้างหนึ่งนะ อ้าว G-เหลี่ยม มันยังมากล้าเฟี้ยว นี่เป็น พี่สามร่างอัปเกรดด้วยไง โอ้ <laughs> ถึงกับร่วงอ่ะ G-เหลี่ยมถึงก็บอกโอ้ฝากลูกเมียข้าด้วยภาคที่สอง <laughs> และซีรีส์ก็จบ แต่เพียงเท่านี้โดยที่ ไวฟูก็มาช่วยพี่อู้แทน แล้วก็พี่เท่ก็ยังไม่ต้องส่งกลับไปซ่อม <laughs> จบ happy ending ต่อมาถ้าเกิดว่าไอดีเทนเนอร์แอสโตรทอยเลตเนี่ยมันตายใน episode ที่ 70 มันจะเป็นยังไง จำได้ไหมที่มันโผล่มาทำเฟี้ยวใส่สามพี่น้องเนี่ยมันโผล่มาโชว์ทำเฟี้ยวถ้ามันโผล่มาแล้วมัน ตุยเราจะเป็นยังไง สามบอกแกตายแน่ ส่วนไอ้ดีเทนเนอร์บอก you all will die แว่นก็ไม่ใส่มา โดนซะสิ <laughs> โอเคมีแว่นแล้วไม่ใช่มีแว่นมันเอานี่ปิดตาไว้ <laughs> ไม่ต้องลงไม้ลงมือแค่เจอแสงสีแดงไปพี่รองบอกแกเฟี้ยวมากพี่สาม แกทำดีมาก ทุกคนต้องยกนิ้วโป้งให้กับ <laughs> มีวิ่งพี่สาม ยิ้มแบบใจเกเร และถ้าเกิดว่าใน episode ที่ 67 เนี่ยไททันทุกคนถูกปรสิตควบคุมมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ที่พี่ใหญ่เอา ไฟเลื่อย ปาดคอไง อ๋อ โอ้ย ลำบากจัดเลยชีวิต ตอนนี้คือตอนที่พี่สามโผล่มา เอาละ ปรสิต Skibidi Toilet นะมันโผล่หน้ามาก็ <laughs> ให้รู้ไงว่านี่คือปรสิต ถ้าเกิดบินมา Skibidi เฉยๆก็ไม่รู้ว่านี่คือปรสิต <laughs> เอาละพี่ลอง โอ้ย พี่ใหญ่มันโดนไปแล้วต่อมาก็ตาพี่รองละ เอ้ยพี่ใหญ่บินไป POV Man ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นลาร์ค คาเมล่าแมนนะ เอาล่ะ โอเคปรสิต <laughs> ปรสิตเดินมาเหรอปรสิตเดินมาแปะแปะแปะ โอเค เหลือแค่พี่สามแล้วป๋าจำได้ในจักรวาลหลักนี่เปิดตัวมาโคตรน่าขนลุกพี่สาม บ้าจริง เปิดตัวมาแบบนี้เลยความเท่แบบนี้ <laughs> อ๋อแต่พี่สามเขามีระบบป้องกันปรสิตนี่ อ้าว ง่ายแบบนี้ <laughs> เอาแบบนี้ <laughs> รักดีวีแมนบอกไม่อยู่แล้วโว้ยไปดีกว่าฆ่าตัวตายเลย แล้วถ้าเกิดไอ G-เหลี่ยม 4.0 ที่มันโผล่มาใน episode ที่ 71อ่ะที่มันโผล่มาแบบทำเฟี้ยวอ่ะเจอไททันของเราฆ่ามันจะเป็นยังไง นี่มันโผล่มากับเลเซอร์50ล้านกระบอก เป็นเลเซอร์ที่อัปเกรดมาอย่างรุนแรงที่สุด มีทั้งหมด50ล้านกระบอกด้วยกัน <laughs> ไอ้ mutant ตัวนี้หายไปเลยนะ ไม่เห็นอีกต่อไปเลยหลังจากตอนนี้ บินไป แล้ว G-เหลี่ยมมันจะบินหนีตาม โอ้ยไม่ได้แสงสีม่วงแบบนี้มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่สาม นั่นแน่ สามพี่น้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแกหนีไปไหนไม่รอดหรอก ใช้บ่อยนะไอ้พลังเนี่ย พลังเขาเรียกว่าอะไรแกนกลางดูดซึมเลเซอร์เนี่ย เรียบร้อยเลยจ้าไม่ต้องถึงมือพี่รองกับพี่ใหญ่ แค่พี่สามคนเดียวก็ถึงกับลงไปนอนกองกับขี้ดินขี้โคลนโอ้ยมันยังไม่ตายว่ะทุกคน อ่ะมันไม่มีแว่นแล้วพี่สามทำไง พี่สามทำไงมันไม่มีแว่นแล้วมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่แบบมันเอานวมมาต่อยก็ไปต่อยกับเขาแม่มันต้องนี่พลังเลเซอร์สีแดงพลังทีวีสีแดงเก็บหมดทุกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ใส่แว่นอ้าว อู้ แล้ว POV ก็กลายเป็นลูกเมียน้อยเหมือนเดิมสำหรับจักรวาลนี้และ G-เหลี่ยมเป็นตัวจริงใน episode 65 ล่ะเป็นยังไง เอาละสองพี่น้องพร้อมจะประจำการ ไอ้ Skibidi Toilet บอกโชคดีนะ โชคดีอ้าว ปกติมันต้องหนีดิ ตอนนี้มันสู้เว้ยโอเคกลายเป็น2-2แล้ว เผาหน้ายับยับ เผาหน้ายับยับ ความร้อนนี่มันร้อนแรงยิ่งกว่าแดดของเมืองไทยซะอีก จะยิงสวนมานี่เขาเรียกว่า barrier ใช่ไหม G-เหลี่ยมสิ่งนี้เขาเรียกว่า barrier แกยังไม่มีหรอก episode 65ยังไม่มี barrier เหมือนฉัน แต่มันกัด barrier แหกไปได้ว่ะ โอเคมันหนีไปแล้ว ไอ G-เหลี่ยมก็หนีไป What? คามิคาเซ่บันไซ โอ้ shit คือจะสื่อว่า G-เหลี่ยมถ้าเกิด G-เหลี่ยมตัวจริงมันไม่สู้ใช่ไหมมันจะหนีใช่ไหม <laughs> ใช่ครับถ้า G-เหลี่ยมมันเป็นตัวจริงมันจะไม่สู้หรอกมันจะหนีอย่างเดียว G-เหลี่ยมที่สู้นะมีแต่ตัวปลอม เห็นไหม สุดท้ายสองพี่น้องก็แพ้เลย แล้วคาเมล่าก็ออฟไลน์ไปเพราะว่า POV แมนได้ตายไป เอาละก็จบลงแล้วนะครับสำหรับผลงาน What If จากช่อง Skibidi Boom ทางช่อง Skibidi Boom ยังมีผลงาน What If อื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมไปดูผลงานต้นฉบับของเขาด้วย แล้วก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ